ชื่อคณะที่มันติดหูผมมากเลยคืออิสระเดือนเพ็ญ
ไม่มีพี่ทุกคนจะคิดอย่างนี้หมดพี่ไม่เคยอยู่
พี่จะเคยอยู่อิสระเดือนเพ็ญไหม
ไม่เคย พี่อยู่
เออแต่ผมก็เคยได้ยินนะ
ใช่
เออ
เพราะว่าทุกครั้งที่ผม
จริงๆว่าว่าว่าเหมือนคือพ่อเคยพูดถึงหรืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วผมไปคุยกับณรงค์อะไรเงี้ยพอไปคุย
ไม่อยู่
ทำไมไม่มีชื่อพี่เท่ง
ไม่มี
ทำไมเรารู้สึกติดหูกับว่าพี่เท่งอยู่คณะอิสระเดือนเพ็ญ
เออทำไมมันเพราะอะไร
ไม่ พี่ไปทำคณะเองคณะเพื่อนอิสระ
อ๋อ
อ๋อไม่ใช่อิสระเดือนเพ็ญ
เพื่อนอิสระ
เออ
คำว่าเพื่อนอิสระก็คือ ไม่มีระบบหัวหน้า
ไม่มีใครเป็นหัวหน้า
ไม่มีใครอมเงิน
สมมติได้มาหมื่นหนึ่ง
แบ่งกันเท่าหมด
อ่า
เพื่อนอิสระก็มี ชายน้ำหวานเอาละมีไอ้ ไอ้งอก
อ่าพี่พี่หน่อยพี่หน่อยแล้วเนี่ยนัทเก
ตอนนี้โถโถเถเนี่ย
อ่า
อ่านั่นแหละ
แล้วก็พี่เท่งอยู่ในนั้นด้วย
ใช่
ยุคนี้ถือว่าเป็นยุคเฟื่องฟูของพี่เท่งเลยไหมเพื่อนอิสระ
โอ้โหเฟื่องฟูแบ่ง แบ่งคืนยุคนั้นแบ่งคืน ห้าพันอย่างต่ำอ่ะ
อ่า
กี่ที่พ่อเล่นกี่ที่ห้าพันอ่ะ
โอ้โหเจ็ดที่แปดที่โอ้โห
ห้าหกพันน่ะ
ห้าหกพันเจ็ดพันแล้วก็พี่หม่ำโทรมา
มีแบบจงมก